ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้มาด้วยกันนะครับ Facebook โดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เวลาบ่าย 3นะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับเฟซโดนเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะครับนะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปรีรหัสผ่านได้นะครับนะ ในการกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับ จากที่ดูนะครับมีการเปลี่ยนเมล ลบรหัสผ่านออกหมดแล้วนะครับนะไม่สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับนะ ผมก็ทำการยื่นเอกสารนะครับในการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ จากที่ดูนะครับ น้องเขาเคยทำไปแล้วนะครับ แล้วก็มีรหัสผ่านมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถที่จะเข้าเฟซได้นะครับนะ ก็ผมก็เข้าไปดูนะครับ ปรากฏว่านะครับนะเราสามารถเชื่อมเมลได้นะครับเฟซนี้นะครับ น้องเขาอาจจะทำไม่ถูกนะครับ อันนี้ในการทำนะครับ อย่าทำคนเดียวนะครับนะ อย่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำแล้วนะครับ ถ้าทำแล้วระบบมันล็อกนะครับ มันจะกู้ไม่ได้นะครับนะให้ทักหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับนะ ผมก็ได้ทำการเชื่อมเมลเข้าไปนะครับนะก็ส่งเอกสารไปนะครับ ก็สามารถที่จะ แล้วก็ Facebook มีการติดล็อกด้วยนะครับนะโชคดีนะครับ เป็นการล็อกจากเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าตัวนะครับนะก็สามารถใช้รหัสผ่านนะครับ ในการปลดล็อก ก็สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ เคสนี้นะก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ